สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ เรายังอยู่ในหัวข้อลักษณะทางกายภาพของประเทศไทย คราวที่แล้วเราได้เรียนรู้กันไปแล้วว่า ลักษณะโดยทั่วๆไปของประเทศไทยนั้นเป็นอย่างไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาทบทวนอีกครั้งหนึ่ง นะครับว่าที่ตั้งของประเทศไทยนะครับอยู่ในละติจูดที่ ห้า องศา สามสิบหก ลิบดาเหนือกับ ยี่สิบ องศา ยี่สิบเจ็ด ลิบดาเหนือ และลองจิจูดที่ เก้าสิบเจ็ด องศา ยี่สิบเอ็ด ลิบดาตะวันออก กับ หนึ่งร้อยห้า องศา สามสิบแปด ลิบดาตะวันออก นะครับสำหรับใครที่สงสัยว่า ละติจูดกับลองจิจูดมันคืออะไรนะครับ ลองไปศึกษาเพิ่มเติมได้นะครับ ไม่ยาก นะครับ จุดเหนือสุด จุดใต้สุด จุดตะวันออกสุด และจุดตะวันตกสุดนะครับ อยู่ในเขตอำเภออะไรจังหวัดอะไรบ้างนะครับ ลองดูทบทวนนะครับ รูปร่างขนาดและ แนวพรมแดน นะครับ อ่าเดี๋ยวครูจะเฉลยใบงานให้พวกเรา อ่าเริ่มจากใบงานแรกนะครับก็คือ ลักษณะ ทิวเขาทั้งหมดในเขตประเทศไทยนะครับ แคปหน้าจอได้เลย ใบงานต่อไปลักษณะทั่วไปของประเทศไทยนะครับ แคปหน้าจอไว้เลย แล้วเดี๋ยววันนี้เราจะมา เรียนกันต่อเรื่องต่อไปครับ ลักษณะภูมิประเทศของประเทศไทย นะครับ ถ้าเราพิจารณาลักษณะภูมิประเทศของไทยแล้ว เราจะแบ่งเขต ประเทศไทยออกได้เป็นสี่บริเวณนะครับ ตามลักษณะที่ปรากฏหรือลักษณะภูมิประเทศ บริเวณแรกนะครับ บริเวณแรก เรียกว่าบริเวณ ภูเขาและ ที่สูงครับ ภูเขาและที่สูง จะพบมากในภาคเหนือ ต่อมายังภาคตะวันตก นั่นนั่นแสดงว่าภาคเหนือกับภาคตะวันตกนั้นมีลักษณะภูมิประเทศที่ คล้ายกัน นะครับ ทิวเขาที่สำคัญของเขตนี้ของบริเวณนี้ ได้แก่ทิวเขาแดนลาว ทิวเขาถนนธงชัย ทิวเขาผีปันน้ำ และทิวเขาหลวงพระบาง อันนี้จะอยู่ในเขตภาคเหนือ ส่วนอีกทิวเขาหนึ่งจะอยู่ในเขตภาคตะวันตกครับ คือทิวเขาตะนาวศรี นะครับ บริเวณนี้เนี่ยจะมีความอุดมสมบูรณ์ค่อนข้างมาก แต่จะ อยู่ในบริเวณที่เป็นที่ราบระหว่างภูเขาครับ บนภูเขาสูงเนี่ยความอุดมสมบูรณ์จะต่ำกว่านะครับ และบริเวณภูเขาและที่สูงนี้ยังเป็นต้นกำเนิดของแม่น้ำสายหลักของประเทศ แม่น้ำสายหลักของประเทศ วงเล็บเอาไว้ว่าคือแม่น้ำอะไรใครทราบบ้าง แม่น้ำสายหลักของประเทศ แม่น้ำ เจ้าพระยานั่นเองนะครับ แม่น้ำเจ้าพระยา อ้าวแม่น้ำเจ้าพระยาอยู่ในภาคกลางไม่ใช่ หรือนะ แล้วทำไมไปเกี่ยวอะไรกับเขตภูเขาสูงนะครับ แม่น้ำเจ้าพระยาเกิดขึ้นจากการรวมกันของแม่น้ำ สี่สายใช่ไหม ได้แก่แม่น้ำอะไรบ้าง แม่น้ำปิง แม่น้ำวังแม่น้ำยมและ แม่น้ำน่านใช่ไหมครับซึ่งแม่น้ำทั้งสี่สายเนี้ย ล้วนมีต้นกำเนิดมาจาก เขตภูเขาและที่สูงในภาคเหนือทั้งหมดเลยนะครับเพราะฉะนั้น มันจึงกลายเป็น แหล่งกำเนิดของแม่น้ำสายหลักของประเทศนั่นเองนะฮะ เมื่อน้ำไหลจากภูเขาลงมานะครับธรรมชาติของน้ำจะไหลจากที่สูงลงสู่ที่ต่ำ นะครับ น้ำจากภูเขาก็จะไหลลงมายังพื้นราบ ทำให้ดินที่ละลายมากับน้ำ ไหลลงมายังพื้นราบด้วยแล้วมันก็จะเกิดการตกตะกอน นะครับเมื่อเกิดการตกตะกอน มันก็จะเกิดการสะสมของ ธาตุอาหาร ทำให้บริเวณที่เป็นที่ราบลุ่มแม่น้ำ ที่แม่น้ำเหล่านี้ไหลผ่านก็จะมีความอุดมสมบูรณ์ตามมาด้วยนั่นเองนะครับส่งผลทำให้บริเวณ ที่ราบระหว่างหุบเขา นะส่งผลทำให้บริเวณที่ราบระหว่างหุบเขา และที่ราบลุ่มแม่น้ำตอนกลางของประเทศนั้นมีความอุดมสมบูรณ์ เหมาะแก่การเพาะปลูกแล้วก็ ตั้งถิ่นฐานนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเรา ตัดไม้ทำลายป่าในเขตภาคเหนือ มันก็จะส่งผลมาจนถึงภาคกลางของประเทศด้วยแน่นอน นะเพราะมันเป็นต้นกำเนิดของแม่น้ำหลายสายในภาคกลางเลยนะครับ ต่อมาครับบริเวณที่สองครับ เรียกว่าบริเวณที่ราบสูงครับ บริเวณที่ราบสูงนี้เราจะพบในอขออภัย บริเวณที่ราบสูงนี้เราจะพบ ในเขตภาคตะวันออกเฉียงเหนือครับ หรือที่เราเรียกว่าภาคอีสานนั่นเอง นะมันเกิดจากอะไรครับ มันเกิดจากการยกตัวของแผ่นดินฮะ ทำให้เกิดขอบสูงชันทางด้าน ตะวันตก และด้านใต้ นะทางด้านตะวันตกและทางด้านใต้มันจึง เหมือนกับเป็นรูปของตัว L ในภาษาอังกฤษนะฮะทิวเขา ของภาคอีสานนะ แล้วลาดเอียงไปทางด้านตะวันออกครับ มีที่ราบกว้างใหญ่คล้ายแอ่งกระทะอยู่สองแอ่ง ได้แก่แอ่งที่หนึ่งเรียกว่าแอ่งโคราชครับมีขนาดใหญ่ที่สุดนะอยู่ทางตอนล่างของภาค ภาคอะไรฮะภาคอีสานนั่นเองฮะตอนออกเฉียงเหนือ นะ ภายในแอ่งโคราชนั้นก็จะมีแม่น้ำที่สำคัญ ก็คือแม่น้ำชีกับแม่น้ำมูลไหลผ่าน นะแม่น้ำชี ดอกจันไว้หน่อยหนึ่ง ว่าเป็นแม่น้ำสายที่ยาวที่สุดของประเทศไทยนะแม่น้ำชี อันนี้คือแอ่งโคราชครับ แอ่งกระทะที่สอง เรียกว่าแอ่งสกลนครนะ จะอยู่ทางตอนบน ตอนบนของภาคอีสานภายในแอ่งสกลนคร แอ่งสกลนครจะเล็กกว่าแอ่งโคราชนะ ก็จะมีแม่น้ำสงครามห้วยน้ำก่ำห้วยหลวงไหลผ่าน นะ ส่วนทางตอนใต้ทางตอนใต้ของภาคอีสานนะจะมีทิวเขา ชื่อว่าทิวเขาสันกำแพงและทิวเขาพนมดงรักเป็นขอบฮะ บริเวณภาคอีสานทั้งหมดนี้มีลักษณะดินเป็นดินปนทรายฮะ ลองเทน้ำลงบนพื้นทรายนะฮะก็จะพบว่ามันเป็นยังไง มันไม่อุ้มน้ำฮะเพราะฉะนั้นภาคอีสานจึงประสบกับปัญหา ภัยแล้งเป็นประจำนั่นเองนี่คือ บริเวณที่ราบสูง นะครับ ต่อไปบริเวณที่สามครับเรียกว่าเป็นบริเวณที่ราบลุ่มแม่น้ำอันนี้จะพบมากที่สุดในประเทศไทยบริเวณนี้นะดอกจันไว้เป็นบริเวณที่พบมากที่สุด นะซึ่งส่วนใหญ่จะอยู่ในเขตของภาคกลางฮะ มีภาคตะวันออกนิดหน่อยภาคตะวันตกนิดนึงอ่านะครับอย่างที่บอกไปเมื่อ ตอนแรกเลยว่าบริเวณที่เป็นที่ราบลุ่มแม่น้ำนั้นมีความ อุดมสมบูรณ์มากเพราะมันเกิดจากอะไรครับ มันเกิดจากดินตะกอนที่ไหลลงมาจากภูเขา ใช่ไหมครับไหลลงมากับแม่น้ำ วันดีคืนดีเกิดน้ำท่วมนะตกตะกอนดินที่ตกตะกอนนั้นก็ ฝังตัวพอกพูนขึ้นเรื่อยๆนะฮะเหมาะแก่การเพาะปลูก นะเหมาะแก่การเพาะปลูกและสะดวกต่อการคมนาคมนะเราจะสังเกตได้ว่า คนในสมัยโบราณนะจะมักจะสร้างบ้านติดกับแม่น้ำใช่ไหมเพราะว่า มันมีแม่น้ำเยอะการเดินทางสะดวกนะฮะ ตั้งบ้านเรือนอยู่ติดแม่น้ำกันเป็นแถวเลยนะครับ การประกอบอาชีพต่างๆก็จะเกี่ยวข้องกับแม่น้ำเป็นหลักนะครับ ที่ราบลุ่มแม่น้ำของภาคกลางก็จะแบ่งออกเป็นสองส่วนเช่นกัน ส่วนที่หนึ่งนะอยู่ทางตอนบนนะเรียกว่าเป็นเขตที่ราบภาคกลางตอนบนนะ ตั้งแต่จังหวัดสุโขทัย ไปจนถึงจังหวัดนครสวรรค์นะจังหวัดสุโขทัยไปถึงนครสวรรค์ มีลักษณะเป็นที่ราบสลับเนินเขาลูกเล็กๆนะลักษณะของมันก็จะคือ เป็นที่ราบสลับกับเนินเขาไปเรื่อยๆนะครับ ส่วนที่ราบภาคกลางตอนล่างครับอันนี้จะไม่มีภูเขาเลยฮะจะเป็นที่ราบ ตรงเลยนะ จะเริ่มตั้งแต่จังหวัดนครสวรรค์ ลงไปจนถึงอ่าวไทยนะจะมีลักษณะเป็นที่ราบเรียบๆไม่มีเนินเขาเลยนะครับ บริเวณ มาดูภาคตะวันออกกันบ้างนะเรามาดูภาคตะวันออกกันบ้างนะครับก็มีที่ราบลุ่มแม่น้ำเหมือนกันแต่จะอยู่ทางตอนเหนือ ตอนเหนือของภาคนะครับ นั่นก็คือบริเวณที่ราบลุ่มแม่น้ำบางปะกง ส่วนทางตอนใต้ของภาคนะก็จะมีแม่น้ำระยองแม่น้ำจันทบุรีแบบนี้นะฮะ ส่วนภาคตะวันตก ภาคตะวันตกก็มีที่ราบลุ่มแม่น้ำเช่นเดียวกันนะฮะเช่นที่ราบลุ่มแม่น้ำปิงฮะ อ้าวแม่น้ำปิงอยู่ภาคเหนือไม่ใช่เหรอครับ แม่น้ำปิงนอกจากจะไหลผ่านภาคเหนือแล้วยังไหลผ่านจังหวัดตากฮะซึ่งอยู่ในภาคตะวันตกด้วยนะครับ ที่ราบลุ่มแม่น้ำแควใหญ่ฮะ ที่เป็น ที่ตั้งของสะพานข้ามแม่น้ำแควที่เราชอบไปเที่ยวกันแม่น้ำแควใหญ่นะ แควน้อยก็เหมือนกันนะแม่น้ำแม่กลองนะฮะล้วนแต่อยู่ในภาคตะวันตกทั้งนั้นเลยนะครับอันนี้คือบริเวณที่ราบลุ่มแม่น้ำที่มีมากที่สุดพบมากที่สุดในประเทศนะครับ บริเวณสุดท้ายครับ อันนี้จะมีอยู่แค่สองภาคครับบริเวณชายฝั่งทะเล และหมู่เกาะ บริเวณชายฝั่งทะเลและหมู่เกาะจะพบมากในภาคใต้แล้วก็ ภาคตะวันออก เป็นบริเวณที่ได้รับอิทธิพลความชื้นจากทะเลครับ เนื่องจากอยู่ติดทะเลใช่ไหมมีลมทะเลพัดเข้ามาตลอดเวลา แล้วก็นอกจากลมที่พัดมาจากทะเลแล้วในฤดูฝนนะในฤดูฝนยังได้รับอิทธิพลจากลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้นะครับทำให้ภาคใต้กับภาคตะวันออกเนี่ย มีปริมาณน้ำฝนมากกว่าภาคอื่นๆของประเทศเลยนะ ทีนี้เรามาดูชายฝั่งทะเลของภาคใต้กันนะ ภาคใต้ก็จะแบ่งเป็นชายฝั่งทะเลสองฝั่ง ฝั่งแรกเรียกว่าฝั่งอ่าวไทย อีกฝั่งหนึ่งเรียกว่าฝั่งอันดามัน นะฮะ เรามาดูฝั่งอ่าวไทยกันก่อนนะฝั่งอ่าวไทยจะมีลักษณะ หาดทรายที่ยาวเกือบตลอดแนวชายฝั่งฮะจะเป็นหาดทรายเรียบๆยาวไปเลย จะมีน้ำที่ตื้นฮะ มีน้ำตื้นเพราะว่ามันเกิดจากชายฝั่งที่มันยกตัวจำได้ไหมจำได้ไหมจำภาคอีสานได้ไหมฮะ มันยกตัวพร้อมกันตอนนั้นแหละนะมันยกตัวพร้อมกับภาคอีสานเพียงแต่ว่า อ่าวไทยเนี่ยมันยก ไม่ถึง ภาคอีสานมันยกได้น้อยกว่านะมันจึงมีน้ำตื้นนะฮะ มีเกาะที่สำคัญก็คือเกาะสมุยเกาะพะงันเกาะเตา นะนะครับ ทีนี้เราข้ามไปฝั่งอันดามันนะ ฝั่งอันดามันเนี่ยเป็นชายฝั่งจมตัวฮะอ่ามันเพราะฉะนั้นชายฝั่งจมตัวมันจะมีน้ำลึกกว่าฝั่งอ่าวไทย นะ มีชายฝั่งที่เว้าแหว่ง มีหาดทรายแคบ นะครับ มีอ่าว อยู่เป็นจำนวนมากคำว่าอ่าวก็คือบริเวณที่มีน้ำทะเลเนี่ย ล้ำเข้าไปในเขตดินในเขตพื้นดินเราเรียกว่าอ่าวนะครับ แต่ถ้าตรงกันข้าม ดินผืนดินที่ล้ำเข้าไปในเขตน้ำเราก็จะเรียกว่าแหลมหรือคาบสมุทรก็ได้นะครับ ฝั่งอันดามันมีเกาะที่สำคัญอย่างเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญอย่างเช่น อุทยานแห่งชาติอ่าวพังงา อุทยานแห่งชาติตะลุเตา เกาะพีพี เกาะซิมิลัน และเกาะภูเก็ตด้วยนะครับ อันนี้จะอยู่ในฝั่งอันดามันนะ ส่วนชายฝั่งของภาคตะวันออก อันนี้จะไม่ค่อยมีหาดทรายมากนัก ส่วนใหญ่จะเป็นหาดโคลน นะครับ จะมีหาดโคลน ปนปนกันอยู่ นะ มีชายหาดที่สำคัญอย่างเช่น หาดบางแสนนะครับ หาดพัทยา นอกจากนั้นก็ยังมีเกาะ เกาะช้าง เกาะสีชัง เกาะล้านแบบนี้เป็นต้นนะครับ เพราะฉะนั้นทั้งหมด นี้ก็คือ การแบ่งเขตภูมิประเทศของประเทศไทย นะครับ จะแบ่งได้ทั้งหมด สี่ บริเวณ นะครับ สามารถทบทวนกันได้ เพราะฉะนั้น วันนี้ให้พวกเรา ทำใบงาน ใบงานที่ครูให้ไปวันนี้ ก็คือเรื่องของลักษณะภูมิประเทศของไทยนะครับ เปิดดูใบงานได้เลย สามารถทบทวน เปิดคลิปย้อนหลังทบทวนได้เลยนะครับ ตกแต่งให้สวยงามนะเดี๋ยวคราวหน้าเราจะมาเฉลยพร้อมกันสำหรับวันนี้สวัสดีครับ